ครับครับท่านพอละพอละท่านพอละพอละพอสมควรแล้วท่านนั่งลงผมไม่อนุญาตท่านครูมณิษฐ์ละ พอแล้วครับท่าน คือท่านจะฟังผมไหม ท่านจะฟังผมไหม เจ้าหน้าที่ครับ ท่านจะหยุดไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหม ท่านหยุดพูดไหม ท่านจะหยุดพูดไหม ท่านนั่งลงครับ ผมไม่อนุญาตท่านคุณมณิษฐ์แล้วนะครับ ท่านสมาชิกครับ